สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูพี่เดียจะพาทุกคนนะคะมาติวข้อสอบภาษาอังกฤษ สิบ ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วเรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่า จุดจุด they play football every evening ซึ่งประโยคนี้นะคะจะมีคำบอกเวลาก็คือ every evening นั่นเอง ซึ่งบ่งบอกให้เราเห็นว่าเป็น present simple tense และประโยคนี้นะคะก็ยังเป็นประโยคคำถาม ซึ่งโครงสร้างประโยคคำถามใน present simple tense นะคะก็คือ verb to do บวกประธานบวกกริยาช่องที่ หนึ่ง นะคะ ก็จะเหลือตอบแค่ข้อ A กับข้อ B นะคะ เรามาดูประธานกันดีกว่านะคะว่า ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ verb to do ต้องเป็น do ส่วนประธานเป็นเอกพจน์ verb to do ต้องเป็น does ดังนั้นนะคะตอบข้อ B นั่นเองค่ะ เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์นะคะก็คือ they ค่ะ ดังนั้นตอบข้อ B ก็คือ do they play football every evening นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สอง กันเลยนะคะ I จุดจุด the piano but I play the guitar จากประโยคนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเป็นประโยคธรรมดา เดี๋ยวเรามาดู choice กันเลยดีกว่า ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า choice มันจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือแบบปกติแล้วก็แบบปฏิเสธนั่นเอง ซึ่งข้อนี้นะคะประโยคของมันนะคะ แสดงให้เห็นว่าเป็น present simple tense นะคะ และเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า เราจะเลือกตัด choice ข้อไหน เราจะเลือกตัด choice นะคะ ข้อ A กับข้อ B ออกไปนะคะ เพราะว่าในโครงสร้างประโยคบอกเล่าของ present simple tense นะคะ เราจะไม่ใช้ verb to do เข้ามานะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างประโยคบอกเล่าของ present simple tense นะคะ ก็คือประธานบวกด้วย verb นั่นเองนะคะ ที่เติม s และไม่เติม s นั่นเอง ซึ่งเราตัด choice ข้อ A กับข้อ B ออกไปเลยค่ะ แล้วเราจะเหลือข้อ C กับข้อ D นั่นเอง แล้วประโยคเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ซึ่งมี verb to do เข้ามาด้วย I นะคะจะใช้เป็น verb to do ประเภทไหนคะ ระหว่าง does กับคำว่า do อ่าใช้ do นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะตอบข้อ D นั่นเองค่ะ ก็คือ I don't play the piano but I play the guitar นั่นเองค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ My father จุดจุดจุด a newspaper at the moment อ่าข้อนี้เห็นคำบอกเวลากันไหมคะทุกคน ใช่ค่ะ ก็คือคำว่า at the moment นั่นเอง ซึ่งให้เห็นว่าเป็น present continuous tense นะคะ ซึ่งโครงสร้างของ present continuous tense ก็คือ ประธานบวก verb to be บวก verb ing นั่นเอง ทุกคนเห็นคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน ใช่ค่ะ ตอบข้อ C นั่นเองก็จะเป็น My father is reading a newspaper at the moment นั่นเองค่ะ ค่ะ ถัดไปเรามาดูข้อที่ สี่ นะคะ Peter has จุดๆ as an engineer for ten years ข้อนี้นะคะมีคำบอกเวลาอีกแล้วนั่นก็คือ for ten years นั่นเองนะคะ ซึ่งบ่งบอกให้เรารู้ว่าเป็น present perfect tense นั่นเอง ซึ่งโครงสร้าง present perfect tense ก็คือ ประธานบวก has have บวก verb ช่องที่ สาม นั่นเองค่ะ ซึ่งในประโยคนะคะก็มีประธานบวก has แล้วก็ขาดแค่ verb ช่องที่ สาม นั่นก็คือข้อไหนคะทุกคน ถูกต้องค่ะ ข้อ A นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Peter has worked as an engineer for ten years นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ ห้า กันเลยดีกว่านะคะ They live in a จุดๆ house นั่นเอง ข้อนี้นะคะไม่ได้วัด grammar แล้ว แต่ว่าเราหาตัวที่จะมาขยายคำว่า house นั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่า house เป็นคำนาม เอออะไรบ้างนะที่มาขยายคำนามได้ ติ๊กตักติ๊กตักคำ adjective นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาคำ adjective กันเลยดีกว่านะคะ ข้อ A นะคะคำว่า beauty เป็น adjective หรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะคะคำว่า beauty นะคะ เป็นคำนามนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อ B beautiful เป็นคำ adjective ไหมคะอ่าถูกต้องค่ะ beautiful เป็นคำ adjective นะคะ ส่วนคำข้อสุดท้ายนะคะ beautifully ไม่ใช่คำ adjective เนาะ เป็นคำ adverb นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อ B ค่ะ ค่ะ ข้อที่ หก นะคะ Bill is a จุดๆ driver he drives จุดๆข้อนี้นะคะจะหา สอง ตัวนั่นเองก็คือตัวที่มาขยายคำว่า driver กับตัวที่มาขยายคำว่า drives นั่นเอง ซึ่งตัวที่มาขยายคำว่า driver ก็คือคำ adjective ทำไมถึงเป็นคำ adjective เพราะว่าคำว่า driver เป็นคำนามนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวที่จะมาขยายคำนามก็คือคำ adjective นั่นเอง ซึ่งเราก็เลือกตัด choice ได้เลยนะคะ ก็คือตัดข้อ C กับข้อ D ออกไปได้เลยค่ะ เพราะว่าข้อ C กับข้อ D คำว่า carefully เป็น adverb นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็เหลือข้อ A กับข้อ B ส่วนประโยคต่อมานะคะ he drives จุดๆๆคำว่า drive นะคะ เป็น verb ส่วนตัวที่มาขยาย verb ก็คือ ถูกต้องค่ะ adverb นั่นเอง ซึ่งเราก็พูดไปเมื่อสักครู่นะคะว่า carefully เป็น adverb ดังนั้นเราจะตอบข้อ A นั่นเองค่ะ ข้อที่ เจ็ด นะคะ Jane is very fond of จุดๆๆในที่นี้นะคะจาก choice จะเห็นว่าจะเห็นคำ pronoun มากมายเลย ดังนั้นเราจะมาหา pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อ A นะคะตัดไปได้เลยนะคะ เพราะว่า he เป็น pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นประธาน ข้อ C นะคะ she เป็น pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นประธานเช่นกันค่ะ ข้อ D นะคะเป็น pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นประธานเช่นกัน ดังนั้น ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ Jane is very fond of him ค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ The bank is จุดๆๆเอกมัย Road จาก choice นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเกี่ยวกับ preposition ใช่ไหมคะ ซึ่ง preposition ที่ใช้เกี่ยวกับชื่อถนนถนนสายต่างๆ เนี่ย เราจะใช้เป็น on นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อ C ค่ะ The bank is on เอกมัย Road นั่นเองค่ะ
ค่ะ ข้อที่ เก้า นะคะ Do you mind จุดๆ here for a few minutes ข้อนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ non-finite verb non-finite verb คืออะไร คือ
Verb ที่มี สอง ตัวในประโยคเดียวกันนั่นเองค่ะ ซึ่ง verb ในข้อนี้ก็จะมีคำว่า mind แล้วก็คำว่า wait นั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรจะใช้ควรจะเติม wait หรือว่า waiting to wait หรือว่า to waiting ซึ่งเราจะตัดข้อ D ออกไปได้เลยนะคะ เพราะว่า to นะคะไม่ได้ตามด้วย verb ing นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรจะใช้แบบไหน เราสามารถไปดูได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะว่าคำว่า mind นะคะจะตามด้วย verb ing หรือว่า verb เฉยๆอ่าเราไปดูกันเลยนะคะคำว่า mind นะคะใช้ verb ing นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะตอบข้อ B นั่นเองค่ะ ก็คือ waiting Do you mind waiting here for a few minutes นั่นเองค่ะ ตอบข้อ B ค่ะ ข้อที่ สิบ นะคะ If I จุดๆ to the beach, I use sunscreen ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ if clause นั่นเองค่ะ ซึ่งเงื่อนไข if clause ข้อหนึ่งบอกว่า if I บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ถัดประโยคถัดไปจะเป็น I บวก verb ช่องที่ หนึ่ง เหมือนกันอ่าทุกคนสังเกตแล้วใช่ไหมคะว่า I use sunscreen ก็คือ I บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ดังนั้น if I ก็ต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นเราจะตอบข้อ A นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวนครินทรา ขวาซุยก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ